การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่องเร็วไว ในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจ และปลอดภัย
จ้าเอเด็กๆ มาเจอกับคุณครูแก่นอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ เด็กๆเรียนกับเกี่ยวกับอะไรไปคะ อะไรนะ เก่งมากค่ะ เราเรียนเกี่ยวกับการเดินทาง การเดินทางของเรามีทั้งหมดกี่ทางนะ เด็กๆจำได้ไหม เมื่อกี้คุณครูก็เปิดคลิปวิดีโอให้ดูมีกี่ทางคะ ทางที่หนึ่งอะไรคะ ทางบกใช่ไหมคะ ทางบกเราเดินทางโดยการใช้อะไร รถยนต์ อะไรคะ มอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็รถไฟด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราเดินไประยะใกล้ๆนะคะ การเดินก็เป็นการเดินทางทางบกอีกหนึ่งอย่างนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ อย่างที่สอง อะไรเอ่ย ทางน้ำเก่งมากค่ะ ทางน้ำเราก็จะเดินทางโดยการใช้เรือ ไม่ว่าจะเป็นเรือข้ามฟากหรือว่าเราจะไปเที่ยวเกาะต่างๆนะคะ เราก็จะไปทางเรือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการใช้ เป็นทางอะไรนะ ถ้าเด็กๆจะไปจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ หรือจาก ประเทศไทยไปต่างประเทศ เช่น อังกฤษหรือไปเกาหลี เราต้องเดินทางด้วยอะไรคะ อะไรคะ เก่งมากค่ะ เราต้องเดินทางโดยเครื่องบิน เครื่องบินก็เป็นการเดินทางทางอากาศนั่นเอง เก่งมากเลย วันนี้นะคะ คุณครู
จะพาเด็กๆไปทบทวนแบบฝึกหัดกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณครูพาไปเลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนการเดินทางนะคะที่ได้เรียนไปเราจะมาทำโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงากันนะคะ เด็กๆดูนะคะ ภาพแรกเป็นรูปอะไรคะ มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ และเงาของมอเตอร์ไซค์อยู่ อันไหนเอ่ย ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ หรือภาพที่ห้าคะ ภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ภาพที่สามนั่นเอง เด็กๆก็โยงมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ ภาพรถยนต์ แล้วภาพรถยนต์อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ภาพที่เท่าไหร่นะ คุณครูได้ยินเด็กๆบอกว่าอยู่ภาพที่สี่ เก่งมากค่ะ ไปนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพจรวด แล้วภาพจรวดอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ เด็กๆบอกมาว่าภาพล่างสุดเลย เป็นภาพสุดท้ายใช่ไหมคะ เราก็โยงเส้นมาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพเฮลิคอปเตอร์ อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ข้างบนสุดเลยใช่ไหมคะ เราก็ลากไปหาเลยค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายเป็นภาพเรือใบนั่นเอง เราก็ลากไปเลยค่ะเด็กๆ เป็นไงคะการทบทวนของคุณครู ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆรู้หมดแล้วว่าการเดินทางของเรามี การเดินทางแบบไหนบ้าง สำหรับวันนี้คุณครูแก่นขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย